สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Channel Volleyball นะครับทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2025 นะครับสนามแรกนัดแรกนะครับในวันพุธที่ 4 มิถุนายน 2568 นะครับเราก็ประเดิมสนามในการเจอกับทีมชาติโปแลนด์แล้วก็แพ้ไป 0-3 เซตนะครับ 22-25 24-26 แล้วก็ 22-25 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็ประทับใจนะครับถือว่าเราวิ่งสู้ฟัดแล้วก็เล่นกับคนที่ตัวสูงกว่าเราเป็นเท่าตัวได้ดีขนาดนี้ก็น่าชมเชยนะครับคลิปนี้ครับอยู่กับผมนิกธีทวัฒน์นะครับมาให้คะแนนกันครับ ขออนุญาตที่จะเป็น commentator หลังเกมนะครับให้คะแนน น้องๆนักกีฬาทีมชาติไทยเป็นรายบุคคลนิดนึงว่าแต่ละคนเนี่ยวันนี้เต็ม 10 ได้คะแนนกันเท่าไหร่บ้างสำหรับ performance ส่วนตัวในสนามนะครับจริงๆเชิญหลายๆคนมาร่วมให้คะแนนนะครับที่เป็นคนในวงการก็ไม่มีใครกล้าเลยครับบอกว่าก็ไม่อยากจะแบบกลัวโดนคุณผู้ชมว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรผมพร้อมรับอยู่แล้วนะครับก็อาจจะถูกใจใครไม่ถูกใจใครคะแนนแต่ละคนเนี่ยอันนี้เป็นคะแนนที่ผมคิดออกมาคนเดียวเท่าที่ผมดูเกมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางแล้วกันที่ มานำเสนอคุณผู้ชมคิดว่าน้องๆควรได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับเริ่มกันที่เซตตัวจริงก่อนนะครับเริ่มกันที่ชุดตัวจริง6คนแรกรวมลิเบโร่ก่อน มือเซตครับพรพันธ์เกิดปาดครับวันนี้ผลงานของทางพรพันธ์เองเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคนะครับแม้จะมีเวลามาฝึกซ้อมกับทีมน้อยที่สุดในบรรดาทุกคนนะเพราะกว่าจะเสร็จภารกิจจากPVF ในลีกของสหรัฐอเมริกาก็เดินทางมามีเวลาอยู่กับทีมแค่ 2-3 สัปดาห์เท่านั้นนะครับก็อาจจะมีช่วงแรกๆที่ออกสตาร์ทเนี่ย มีจังหวะเซตที่ยังไม่ค่อยเข้า gap กับทางผู้เล่นบอลเร็วสักเท่าไหร่นักที่เราจะเห็นว่าโยนบอลขึ้นมาเนี่ยเผื่อไปหลายลูกแต่ว่าก็ ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าในแต่ละลูกเนี่ยตัวตีบอลเร็วเราเนี่ยก็สามารถที่จะทำคะแนนได้นะครับแต่หลังจากเริ่มปรับสภาพได้ครับในเซตที่2เซตที่3ก็ต้องยอมรับว่าพรพันธ์เกิดปาดเนี่ย ก็ทำได้ดีตามมาตรฐานของตัวเองนะครับดึงหลอกบล็อกของโปแลนด์ได้หลายลูกเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีการเล่นบอล2ไปอีก1คะแนนนะครับวันนี้สำหรับทางด้านของพรพันธ์นะครับวันนี้พรพันธ์เกิดปาด คะแนนเต็ม 10 ผมให้ 8 คะแนนนะครับต่อกันที่หัวเสา2ข้างนะครับเริ่มกันที่กัปตันทีมอัชราพรคงยศนะครับจริงๆวันนี้นะครับโดยมวลรวมของเกมที่เกิดขึ้นที่ออกมาเนี่ยอัชราพรเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการเล่นเกมบุกที่ดุดันหนักหน่วงแล้วก็ตีเป็นคะแนนอะไรมากมายนะครับ performance ของทางอัชราพรวันนี้ก็คือการทำไป5คะแนนนะครับจากการตีนะครับแต่ถ้าคุณมองให้ลึกลงไปกว่านั้นแล้วเนี่ยอัชราพรอยู่หลังบ้านนะครับวันนี้ ช่วงเวลาที่อัชราพรอยู่หลังบ้านเนี่ยช่วยเก็บกวาดปัดกวาดเช็ดถูได้เยอะมากนะครับในการที่จะดึงบอลทั้งจังหวะการเสิร์ฟแล้วก็จังหวะการตบของคู่แข่งเนี่ยจะมีจุดผิดพลาดนิดเดียวก็คือในการรับบอล ช่วงต้องมาเผชิญหน้ากับ set point เซตที่ 2 ที่เราตามหลัง 24-25 แล้วเขาเสิร์ฟ ace ใส่ทางอัชราพรรับบอลแรกวิ่งออกด้านข้างเราก็เลยเสียเซตไปในเซตที่ 2 หลายคนก็จะไปโจมตีอัชราพรตรงจุดนี้แต่ว่าอยากให้มองมวลรวมนะครับว่าวันนี้อัชราพรไม่ได้ถือว่าย่ำแย่อะไรนะครับแล้วก็มีเกมป้องกันเกมรับที่ดีก็คือถ้าคุณดูวอลเล่ให้มันลึกๆนิดนึงเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าวอลเล่มันไม่ได้มีแค่การบุกทำคะแนนนะมันมีการรับมันมีการ แรลลี่การต่อบอลระหว่างเกมเนี่ยอัชราพรวันนี้ก็ทำได้ ไม่แย่ครับแต่ก็ยังไม่ถือว่าดีอะไรมากมายก็เอาไปสัก7คะแนนแล้วกันนะครับ หัวเสาอีกข้างนึงครับน้องเฟิร์นวิศราศรีทาเลิศครับน้องเฟิร์นวิศราวัย 20 ปีนะครับก็ได้ลงประเดิมในเกมระดับโลกเป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้ก็มีเหรียญทองซีเกมแล้วก็อาจจะได้เคยลงเล่นใน CV League มานะครับเรียกได้ว่าเป็นนักกีฬาที่มาตรฐานสูงจริงๆนะคือโอ้โหผมเชื่อว่าโปแลนด์ทำ scout ทางวริศรามาไม่เยอะหรอกอาจจะมองว่าเป็นตัวเลือกท้ายๆด้วยซ้ำในตำแหน่งนี้แต่กลายเป็นว่าโค้ชออสเกียรติพงษ์และชนาเกรียงไกรเนี่ยจัดลงเป็นตัวจริงเลยแล้วโปแลนด์ก็มีปัญหากับการรับมือในส่วนของทางวริศราอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับแม้เปอร์เซ็นต์การตีเป็นคะแนนของทางวริศราอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับเพียงแค่ 26% จากการตี 23 ครั้งได้มา 8 คะแนนแต่ว่าในหลายครั้งที่ตีถือว่าตีฉลาดที่เป็นคะแนนนะครับเราเห็นเงาของทางวิรวรรณอภิญญพงศ์สมัย ขึ้นมาใหม่ๆเลยนะตีทะลุบล็อกตีไปที่ช่องว่างของบล็อกเนี่ยคือต้องยอมรับว่าด้วยความสูงของทาง วริศราศรีทาเลิศเนี่ยไปเจอกับยักษ์โปแลนด์อย่างนี้เนี่ยนะครับเพียง173เนี่ยเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นตึกแล้ว <coughs> เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องยากนะครับที่ทางวริศราเนี่ยเผชิญหน้ากับบล็อกก็จะตีสู้กับบล็อกนะครับก็ในลักษณะนี้ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับจริงๆน้องเฟิร์นตอนนี้ยัง19นะครับยังไม่20เต็มจะไปอายุ20ในช่วงเดือนตุลาคมนะครับน้องเฟิร์นเอาไป8คะแนนครับวันนี้ไม่ตื่นสนามเลยเล่นนี่ค่อนข้างที่จะสนุกเลยซ้ำนะครับตัวกลาง2คนครับตัวบอลเร็วครับทัดดาวนึกแจ้งกับหัตถยาครับเริ่มกันที่ทัดดาวก่อนนะครับทัดดาวเองเนี่ยวันนี้นะครับจริงๆถือว่าผลงาน ไม่ได้อยู่ในมาตรฐานที่ดีที่สุดนะครับแต่ก็ช่วย เกมบุกของไทยได้บ้างนะครับในช่วงที่บอลแรกเราดีแล้วเราก็เล่นบอลหน้าตาข่ายนะครับแต่ต้องยอมรับว่าจังหวะบล็อกวันนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่สามารถที่จะช่วยทีมได้สักเท่าไหร่นักนะครับ จับบล็อกได้ประมาณ5ครั้งแต่ก็ไม่สามารถที่จะกดลงมาเป็นคะแนนได้เลยนะครับก็เต็มที่แล้วครับทัดดาวนึกแจ้งวันนี้ก็เอาไปสัก7คะแนนครับ บอลกลางอีกคนนึงก็คือทางหัตถยาบำรุงสุขก็ไม่ได้อยู่ในวันที่ฟอร์มดีที่สุดเหมือนกันนะครับแต่ก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่พอเอาตัวรอดไปได้นะครับวันนี้ถือว่าหัตถยาทำได้ดีกว่าทางทัดดาวในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มากอะไรนะครับคะแนนที่ออกมาเนี่ยก็แม้คะแนนจะน้อยกว่าทางทัดดาวแต่ว่าหัตถยาเองเนี่ยนะครับ เขาก็มี ในส่วนของการขึ้นจับบล็อกเนี่ยขึ้นจับได้ถึง 12 ครั้งนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะแม่นในการไปรวบแต่ละครั้งเพียงแค่ว่ามันกดลงมาเป็นคะแนนไม่ได้แค่นั้นนะครับก็เอาไปสัก 7.5 ครับทางด้านของหัตถยาบำรุงสุขครับในวันนี้นะฮะ ขณะที่ พิมพิชยากกรำครับวันนี้สวมบทนางเอกครับแหมตัวตีบีหลังของเรานะครับควีนบีมราชินีบีหลังนะครับไม่มีพิมพิชยาวันนี้ผมเชื่อว่าเราน่าจะหนักมากๆนะครับในการเล่นเกมบุกเพราะสกอร์ออกที่พิมพิชยา เกือบจะ ประมาณ 70-80% เลยครับสกอร์ทั้งหมดของไทยในวันนี้นะครับ เราได้คะแนนจากพิมพิชยามา 21 คะแนนจากการขึ้นตี 41 ครั้งนะครับจากการขึ้นตีทั้งหมด 41 ครั้งนะฮะก็ เรียกได้ว่าตีอยู่คนเดียวแล้วก็มีเทคนิคการตีที่ค่อนข้างแพรวๆนะครับปาดไปปาดมานะครับเจอบล็อกก็พยายามเล็งที่แขนพยายามเล็งที่ข้างแขนพยายามเล็งที่ปลายนิ้วนะครับเพราะว่าก็แน่นอนว่าเขาสูงใหญ่ขนาดนั้นมันบวกด้วยยากนะครับปะทะด้วยยากก็เลือก shot selection ในการเล่นแต่ละจังหวะได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสำหรับด้านของพิมพิชยากกลำวันนี้ถือว่าเป็น Man of the Match ของเรานะครับแม้ว่าทีมจะแพ้ก็ตามเอาไปเลย 9.5 คะแนนนะครับถ้าชนะนี่ให้ 10 นะฮะ ลิเบโร่ตัวรับอิสระ 2 คนนะครับเริ่มกันที่ปิยนุชแป้นน้อยนะครับ ปิยนุชแป้นน้อย ประสบการณ์นะครับผ่านเกมระดับนานาชาติมามากมายนะครับโดยอายุอานามก็จริงๆถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของชุดนี้นะครับในวัย 35 ย่าง 36 ปีนะครับ ก็ เอาตัวเองเข้ามา รับบอลเอาตัวเองเข้ามาช่วยต่อบอลได้ในหลาย ๆ ครั้งนะครับแม้ว่าอาจจะมีบางลูกที่ก็อาจจะรับได้ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับแต่โดยรวมเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าทาง ปิยนุชเองเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับขุดประสบความสำเร็จไปถึง 14 ครั้งนะครับ ก็เป็นการเล่นที่ ก็เชื่อเหลือเกินว่าทีมตอนนี้เนี่ยยังไงก็ปิยนุชก็ยังเป็นคนสำคัญในการเล่นเกมรับนะครับปิยนุช แป้นน้อยวันนี้เอาไปสัก 7.5 คะแนนนะครับ อีกคนนึงนะครับน้องแบมจิตรภานาหัวหนองนะครับอันนี้ก็ เป็นผู้เล่นตัวรับอิสระที่หวังจะ สร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมาเป็นตัวหลักในอนาคตในวันที่ปิยนุชก็เลิกเล่นนะครับ23 ปีนะครับก็ เลยดาวรุ่งมาแล้วนะครับ แบมวันนี้ drop ไปนิดนึงนะฮะไม่ได้อยู่ในมาตรฐานที่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับก็ช่วงเซตที่ 2 ที่ 3 เนี่ยก็เราจะสังเกตว่าทางโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตาเกรียงไกรเนี่ยก็จะให้ทางปิยนุชแป้นน้อยเนี่ยยืนยาวแล้วนะครับทั้งรับเสิร์ฟรับตบนะครับก็เรียกได้ว่าแบมเองก็อาจจะต้อง อะไร move on จากวันนี้ให้ได้นะครับแล้วก็กลับมาให้ได้ในวันพรุ่งนี้ที่เราจะเจอกับทางเบลเยียมนะครับวันนี้ก็ถือว่าไม่ได้อยู่ในมาตรฐานที่ดีครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายครับแบมเอาไป 6.5 คะแนนนะครับ ขณะที่ผู้เล่นสำรองนะครับก็ให้ได้เฉพาะบางคนที่ลงมาแล้วพอเห็นผลงานนะครับเริ่มกันที่ทางด้านน้องไก่วิมลรัตนพันธ์ได้เล่นเต็มๆในเซตที่3นะครับมีคะแนนอยู่3คะแนนจากการตีนะครับ ก็ยังเป็นทีเด็ดของไก่เหมือนเดิมนะครับในการตีจังหวะฉาบฉวยนะครับในการตีจังหวะเรียกว่าอะไรอะตี ขึ้นบอลไหลหลังนะครับก็แต่ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ในเรื่องของการจับบล็อกที่ก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับสำหรับทางด้านของ วิมลรัตน์ธนพันธ์นะครับลงมาที่เซตที่3ทั้งเซตเนี่ยมีโอกาสได้ จับบล็อกไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับก็น้อยไปสักนิดนึงนะครับก็ โดยรวมก็ถือว่าพอใช้ครับไม่ได้ถือว่าดีมากอะไรนะครับไก่เองวันนี้ก็เอาไปสัก 7.5 คะแนนแล้วกันนะครับ ส่วนอื่นๆครับอาจจะไม่ได้ลงเล่นอะไรมากมายนะครับบางคนก็แค่ลงมาเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับอาจจะมีอีกสัก คนหนึ่งที่พอให้คะแนนได้คนหรือ2คนก็คือทางด้าน โมเมธนัชชาสุขสดที่ลงมาในช่วงเซตที่2หลายคนสงสัยว่าช่วงเซตที่2ที่เราเอาโมเมกับทางนุกนิกลงมาเนี่ยทำไมช่วงที่เราไล่มาจนคะแนนเสมอหรือขึ้นนำแล้วทำไมเราถึงเปลี่ยนออกก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นจังหวะที่ทาง นุกนิกขึ้นหน้านะครับมันหมดช่วงโปรโมชั่นหน้า3เราก็เลยเปลี่ยนออกนะครับโมเมก็มีลูกตี ให้เราได้เห็นเป็นคะแนนอยู่2ครั้งนะครับก็บวกกับบล็อกก็เล่นสไตล์ยุโรปไปอยู่ที่ยุโรปมาก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมาวันนี้ก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับแม้แต่มีเวลาใน3น้อยไปนิดนึงโมเมก็เอาไป 7.5 เช่นเดียวกันกับทางณัฐนิชาใจแสนนะครับมือเซตสำรองวันนี้ที่ลงสนามมาคู่กับทางโมเมในช่วงเซตที่2นะครับก็ ช่วยได้เยอะครับลงมาเข้าคู่กับทางโมเมได้ดีครับแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยพลิกสถานการณ์ได้ด้วยในช่วงกลางๆเซตที่2นะครับแม้ว่าเราจะแพ้ไปในช่วงปลายก็ตามนะครับโมเมก็เอาคะแนนไปเท่าขออภัยนุกนิกก็เอาคะแนนไปเท่ากับโมเมครับที่ 7.5 คะแนนนะครับส่วนที่เหลือไม่สามารถให้คะแนนได้ครับเนื่องจากเราไม่ได้เห็นผลงานที่มันเลยเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นักไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ไม่ดีนะครับหมายถึงว่าเวลาในสนามอาจจะน้อยไปสักนิดนึงทั้งน้องออมสศิวพรจันทวิสูตรนะครับ น้องบุ๋มบิ๋มชัดชูออนโมกศรีแล้วก็น้องยูฟ่าดลพรสินโพนะครับอันนี้ก็คือคะแนน ที่ ในมุมของผมคนเดียวนะครับของช่องวอลเลย์บอลที่เอามาฝากคุณผู้ชมกันวิเคราะห์กันให้เห็นในส่วนของ performance รายบุคคลนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงแต่ละคนควรได้คะแนนเท่าไหร่ตรงกับที่ผมพูดเลยไหมก็ฝากคอมเมนต์มาไว้ที่ใต้ช่องนะครับแล้วก็คอมเมนต์อะไรก็สุภาพกันนิดนึงเมื่อช่วงคลิป recap เนี่ยผมก็ต่อว่าไป1คอมเมนต์แล้วนะครับพูดจาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเนี่ยขึ้นให้ดูเลยเนี่ยนะครับก็ฝากกดไลค์ คลิปวิดีโอของเราด้วยนะครับอยากได้สักคลิปละ 1,000 ไลค์มันจะได้ดัน feed ขึ้นมาเยอะหน่อยแล้วก็ใครยังไม่กด sub รบกวนนะครับวิงวอนกด sub ให้เรานิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงของคลิป preview การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกระหว่างทางด้านของเบลเยียมกับทีมชาติไทยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ